เร็วเร็วรีบไปเข้าไป เอ้ยผมว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่า อุ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมแค่ ปวดท้องนิดหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวฉันให้ติ๊บหนักๆเลย เร็วๆสิ
น้องดาววีคิดสมาย
ดีครับ
ดีจังเบบี
อืม โห วันนี้คุณแต่งตัวสวยมากเลยครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมนูหน่อยน้อง
ค่ะ
ขอบใจมาก ผมเอาสเต็กเนื้อที่หนึ่งเอาเนื้ออย่างดีเลยนะเอาแบบแพงที่สุดในร้านไปเลย
ได้ค่ะ
แล้วคุณล่ะ
ฉันเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าซอสครีมเห็ดทรัฟเฟิล เร็วๆด้วยล่ะฉันหิว
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
ผมเลยคิดถึงคุณจริงๆเลย
หยกก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ หายไปตั้งหลายวันคิดว่าจะเบื่อกันแล้วซะอีก
โธ่ ผมจะไปเบื่อหยกสุดที่รักของผมได้ยังไง ผมแค่ต้องไปอยู่กับลูกหมูเขาน่ะคุณก็รู้นี่
เฮ้ยเอะอะก็พูดถึงแต่ภรรยาตลอด ถ้าคุณรักเขาขนาดนั้นแล้วจะมาหาหยกทำไมคะ
ไม่เอาแน่ อย่าทำหน้ามุ้ยแบบนั้นสิ ผมมีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ
นี่มันต่างหูเพชรนี่คะคุณให้หยกเหรอ
เอ้ารีบลองใส่สิ ของแพงๆแบบนี้ต้องเหมาะกับคนสวยๆอย่างคุณแน่เลย
ค่ะ
เอ๊ะ กระเป๋าตังค์ฉันไปลืมไว้ไหนเนี่ย โอ๊ย สงสัยลืมไว้ที่รถแน่เลย
ลูกหมู มาได้ยังไงเนี่ย หยก คุณรีบไปก่อนเร็วเข้า
เราจะให้หยกไปไหนแล้วคะ
ไปไหนก็ได้เดี๋ยวเขาโดนจับได้หรอก
ฉันไม่รู้จะไปไหนดีอะ
ซ่อนใต้โต๊ะก็ได้เร็วเร็ว เร็วเร็วรีบไปเข้าไป
รู้แล้วรู้แล้ว
ที่รัก มาได้ยังไงอ่ะ
ปีเตอร์ ก็เลขาคุณเป็นคนจองร้านนี้ให้ฉันไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยรีบตามมานี่ไง
ฮะ จะจองไว้ให้คุณเหรอ
ใช่ วันนี้วันครบรอบเรานี่นา ถ้าคุณไม่มากินกับฉัน แล้วคุณจะไปกินกับใคร
อ๋อ <laughs> ใช่ ผมก็แค่แกล้งคุณเล่นไปงั้นแหละ ผมน่ะก็กะจะมาเซอร์ไพรส์คุณที่หลังไง แต่เลขาของผมได้มาเฉลยซะก่อนนี่สิแหมแย่จังเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณคิดจะทำเพื่อฉัน ฉันก็ดีใจแล้ว งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
เอ้ยผมว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่า ร้านนี้มันคับแคบยังไงก็ไม่รู้
คับแคบที่ไหนกัน ร้านออกจะกว้างขวางหรูหรา ไปนั่งเถอะค่ะ ฉันหิวแล้ว
เออ เอย
อาหารได้แล้วค่ะ
ฉันยังไม่ได้สั่งเลยนะคะ
อ๋อ สงสัยจะเป็น
ของผมเอง คือผมกลัวคุณจะหิวจนทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยสั่งไว้รอล่วงหน้า เอ้า เสิร์ฟอาหารเสร็จก็รีบๆไปได้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ปีเตอร์ นี่คุณใส่ใจฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องใส่ใจสิ ก็คุณน่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักที่สุดในโลกเลยนี่นา อุ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋อเปล่าครับ คือผมแค่ ปวดท้องนิดหน่อยนะครับ
คุณนี่นะคะ เดี๋ยวฉันหายาให้ค่ะ เหมือนจะพกไว้อยู่ อยู่ไหนนะ
ค่ะ จะรับอะไรดีคะ
ฉันขอเมนูนี้นะ เร็วๆด้วย เดี๋ยวฉันให้ติ๊บหนักๆเลย เร็วๆสิ
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะคุณ พอดีฉันลืมหยิบมานะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมก็ดีขึ้น
ค่ะ
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่ารถของคุณผู้หญิงขวางรถคันอื่นอยู่นะคะ รบกวนช่วยเลื่อนให้ทีนะคะ
ไว้ ตายแล้ว ฉันนี่สะเพร่าจริงๆเลย เดี๋ยวฉันมานะคะคุณ
อ๋อ ครับ โยกออกมาได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว
คุณปีเตอร์ คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย ให้โยกไปแอบในนั้นอย่างกับหมูกับหมา
แล้วอยากให้โดนจับได้หรือไงล่ะ เอานะ วันนี้คุณกลับไปก่อนเถอะนะ เดี๋ยววันหลังผมชดใช้ให้ เอาเป็นกระเป๋าใบใหม่ดีไหม
กระเป๋า แล้วรองเท้าด้วยไหมคะ
ได้ทุกอย่างเพื่อหยกสุดที่รัก <laughs> น่านะ กลับไปก่อนเถอะนะ
ก็ได้ ครั้งเนี้ยหยกยอมให้หรอก แต่ถ้ามีครั้งหน้าหยกงอนจริงๆด้วย
จ้าจ้า เฮ้ยโอ้ย
ปีเตอร์ ดูสิว่าฉันเจอใคร
โยก มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
คือ
ฉันไปเจอหยกที่หน้าร้านอะ โลกกลมจริงๆเลยเนาะ
จริงด้วย โลกกลมจริงๆ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน มากินข้าวด้วยกันก่อนเนาะ ไป
ไม่ดีมั้งลูกหมู หยกเขามีธุระที่อื่นหรือเปล่า
โอ้ยอยู่กินน้ำสักแก้วคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง มาอัปเดตชีวิตให้ฉันฟังหน่อย
อัปเดตอะไร ชีวิตฉันน่าเบื่อจะตาย แกก็รู้
โอ้โห ต่างหูสวยจังเลย เพชรน้ำดีซะด้วย ใครซื้อให้หรอ
แฟนฉันซื้อให้น่ะ
จริงเหรอ แกมีแฟนแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เขาเป็นคนขี้อายน่ะ ก็เลยไม่ได้ลงรูปคู่กัน
แล้วเขาเป็นคนยังไง หน้าตาดีไหม
ดีสิ ฉันไม่เคยคบใครดีขนาดนี้มาก่อนเลยแหละ
ได้ผลดีก็ดีแล้ว โบราณเขาเรียกว่า กิ่งทองกับใบหยก แต่คู่ของเธอ ฉันเรียกว่า ผีเน่ากับโรงผุมันน่าจะเหมาะกว่า
อะไรของแก ทำไมจู่ๆแกมาว่าคู่ของฉันล่ะ
เอ้า ก็ในเมื่อกล้าทำผิดศีลธรรม คบชู้เสพสุขกันลับหลังภรรยาเขา จะให้ผู้คนชื่นชมได้ยังไง จริงไหมคะปีเตอร์
เออ ผมไม่รู้เรื่อง คุณพูดเรื่องอะไร ลูกหมู
อย่ามาทำเป็นไขสื่อเลยค่ะ ฉันรู้แล้วว่าพวกคุณสองคนแอบคบชู้กัน
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ ที่ต้องบอกเรื่องนี้กับคุณ แต่ว่าสามีของคุณกำลังนอกใจคุณค่ะ
ฮะ คุณเอาอะไรมาพูด คุณมากล่าวหาสามีฉันแบบนี้ได้ยังไง
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ ลองดูนี่ค่ะ
นี่มันลายมือปีเตอร์นี่
เขาบอกว่าให้ฉันพาคุณออกมานอกร้าน ไม่รู้ว่าเพราะผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างในหรือเปล่าค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะคะ ไว้ที่เหลือ เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
ลูกหมู ฟังผมก่อนนะ ผมรักคุณคนเดียวนะ ผมไม่ได้รักหยกหยกไม่มีค่าอะไรกับผมเลย
จะพูดอะไรก็พูดไปเลยค่ะ นับจากนี้ไป ฉันขอฟ้องหย่าคุณ เชิญคุณเก็บข้าวของออกจากบ้านและบริษัทฉันได้เลย
ไม่ได้นะลูกหมู ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ นะลูกหมู ผมรักคุณนะ นะ
คำพูดที่ออกมาจากปากคนไม่ซื่อสัตย์ ไม่มีค่าอะไรให้ฉันเชื่อใจ ลาก่อน
ลูกหมู ลูกหมูดูก่อนสิ ลูกหมู หยก หยกผมขอย้ายไปอยู่กับคุณก่อนได้ไหม เอา
แกหมดเงินก็หมดประโยชน์แล้ว แค่หน้าแกตอนนี้ ฉันยังไม่อยากจะมองเลย ลาขาดในชาตินี้ อย่าได้เจอกันอีกเลย
หยก หยก เฮ้ยแล้วชีวิตฉันจะเหลืออะไรบ้างเนี่ย
คุณลูกค้าสะดวกโอนจ่ายหรือว่าเงินสดดีคะ
โอ้ย
โยกทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ โอ๊ย แกมอง ฉันแบบนี้หมายความว่ายังไงอยากโดนด้วยเหรอ
ผมจะโดนอะไรเหรอครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
โดนแบบนี้ไง โอ๊ยสายป่านนี้แล้วเมื่อไหร่พวกเด็กเสิร์ฟใหม่จะมาถึงเนี่ย ชักช้าแบบนี้เดี๋ยวฉันก็โดนคุณวันบ่นจนได้ เดี๋ยวถ้ามาถึงนะแม่จะใส่ไม่ยั้งเลย
ลืมอะไรไหมเนี่ย
ครับครับ
โอ๊ย
โอ๊ย
นี่นายมายืนขวางทางทำไมเนี่ยไม่เห็นคนหรือไง
ถ้าฉันเห็น เธอก็คงไม่ชนหรอกมั้ง จะรีบไปไหนก็ไม่รู้
ก็รีบไปเข้างานไง คอยดูนะถ้าฉันโดนดุฉันจะมาเก็บค่าเสียเวลานายเลย
อะไรของเขาเนี่ย เราก็รีบเหมือนกัน ไม่เห็นต้องหงุดหงิดขนาดนั้นเลย
นี่นายก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟเหมือนกันเหรอ
ใช่
<laughs> เหมือนฉันเลย
อืม เออ เธอเป็นผู้หญิง คิดยังไงมาสมัครงานร้านนี้อะเขาว่างานเด็กเสิร์ฟที่นี่หนักนะ ไม่กลัวเหนื่อยหรือไง
นี่นายเดี๋ยวนี้เขาไม่แบ่งแยกเพศกันแล้วไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันหมดนั่นแหละนายอย่ามาดูถูกฉันหน่อยเลยดีกว่า
โอเค โอเค ขอโทษ ฉันชื่อเดี่ยวนะ เธอล่ะชื่ออะไร
ฉันชื่อหยกยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม ยินดีที่ได้รู้จัก
อ่ะ มากันได้แล้วเหรอพวกเธอ
มาแล้วค่ะ
หยก
บีม
นี่ เธอมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านฉันเหรอ ขำอ่ะแต่ก่อนฉันยังต้องคอยรับใช้นางฟ้าหยกของบริษัทอยู่เลย ตอนนี้เป็นนางฟ้าปีกหักแล้วเหรอจ๊ะ
ฉันแค่ลาออกจากที่เก่ามาทำงานที่นี่เฉยๆนะบีม
แต่ฉันไม่ให้เธอทำ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันมีสิทธิ์ไล่เธอ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
บีมเธอจะไล่ฉันไม่ได้นะคุณวันเขารับฉันเข้าทำงานแล้วแล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยเธอไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
จริงครับ ผมเห็นด้วย ถ้าคุณไล่เขา ผมจะบอกคุณวัน
ก็ได้ ฉันให้เธอทำงานที่นี่ก็ได้ ถือซะว่า เวทนาคนอย่างเธอ
ขอบใจนะบีม
คุณบีมเธอต้องเรียกฉันว่าคุณบีม เพราะฉันเป็นเจ้านายเธอ
ค่ะคุณบีม
ไปเปลี่ยนชุดเลิกงานกันได้แล้ว นายด้วย
ครับ
นี่เมื่อฉันไล่แกออกเองไม่ได้ ฉันก็ต้องใช้ตัวช่วย คราวนี้แหละ ฉันจะแก้แค้นแกให้สาแก่ใจฉันเลย
อ๋อ ได้สิคุณบีม วันนี้ฉันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว ถ้าคุณมีเรื่องด่วนจะคุยกับฉัน เดี๋ยวฉันไปที่ร้านก็ได้ จ้า ไม่ต้องเกรงใจ เจอกันที่ร้านจ้ะ
นี่นาย
หืม มีอะไร
ฉันได้ข่าวว่าวันนี้เจ้าของร้านจะมาดูการบริการของพวกเรา แต่คุณบีมเขาให้เด็กเสิร์ฟต้อนรับแค่คนเดียวนะสิ
แล้วยังไง
ก็ฉันขอเป็นคนต้อนรับเขานะ ฉันอยากทดสอบความสามารถตัวเองจริงๆ
ได้ไงอะโยก จะมาขอกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง ฉันก็อยากโชว์ฝีมือเหมือนกัน
แต่ว่าเดี๋ยวฉันอยากทำจริงๆนี่ นะนะเดี๋ยวนะ ฉันขอร้องล่ะ นะ เธอนะ เอางี้ เพื่อความยุติธรรมเรามาเป่ายิงฉุบกันก็ได้ ใครชนะจะได้ต้อนรับท่านเจ้าของร้านตกลงไหม
ก็ได้
งั้นมา ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบฉันชนะ ขอบใจนะนาย ไว้เดี๋ยวฉันเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ
อืม ตั้งใจด้วยล่ะ
อืม ฉันไม่ได้เข้าร้านมานาน ร้านเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะคุณบีม
ใช่ค่ะ คุณวันเขาปรับเปลี่ยนใหม่ คุณจุ๋มโอเคไหมคะ ถ้าไม่โอเคตรงไหนบอกบีมได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีมจะแจ้งคุณวันให้เองค่ะ
จ้า ตอนนี้ยังไม่มีหรอก
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำค่ะ ขอโทษค่ะโยขอโทษค่ะ
เป็นไรไหมคะคุณจุ๋ม ทิชชู่ค่ะทิชชู่
ขอบใจจ้ะขอบใจ
โยกทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้
โอ๊ย
คุณพระ
โยขอโทษค่ะคุณบีม
แกเห็นไหม คุณจุ๋มเปียกหมดแล้ว ฉันน่าจะไล่แกออกไตั้งแต่แรกไม่น่าเก็บไว้เลย
ใจเย็นค่ะคุณบีม ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เด็กเสิร์ฟใหม่นี่เขาคงไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณจุ๋ม มันทำกับคุณจุ๋มขนาดนี้ บีมต้องไล่มันออกค่ะ ไป ออกไปได้แล้ว
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละครับหยกไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะคนที่ผิดเขาน่าจะรู้ตัวเอง
ไอเด็กเสิร์ฟแกมองหน้าฉันแบบนี้หมายความว่ายังไง อยากโดนด้วยเหรอ
ผมจะรู้อะไรเหรอครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
โดนอะไรนะหรอ ขออนุญาตสั่งสอนลูกน้องอีกครั้งนะคะคุณจุ๋ม โดนแบบนี้ไง
เดียว
ฉันไล่แกออก
ใช่ ไล่ออก
ดีค่ะคุณจุ๋ม เห็นไหม คุณจุ๋มยังคิดแบบเดียวกันกับฉันเลย
คุณจุ๋มคุณบีมคะ ถ้าจะไล่ออกไล่ยกคนเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวไม่เกี่ยวนะคะ อย่าไล่เดี่ยวออกเลยค่ะ
แล้วใครบอกว่าฉันจะไล่ลูกชายฉันออกล่ะ คนที่ฉันจะไล่ออก ก็คือแม่นี่ต่างหาก
หมายความว่ายังไงคะคุณจุ๋มแล้วที่บอกว่าลูกชายคืออะไรอะคะ
ก็คนที่เธอตบและพูดจาดูถูกสารพัดเขาเป็นลูกชายของฉันไง
นะครับคุณแม่ ผมขอเปิดร้านอาหารที่ภูเก็ตอีกสาขาหนึ่งนะครับ
ไม่ได้หรอกลูก หนูยังมีความรับผิดชอบไม่มากพอ ขนาดสาขาที่กรุงเทพ หนูก็ยังไม่เคยไปสัมผัสการทำงานจริงๆเลย แล้วแบบนี้แม่จะให้หนูไปเปิดร้านได้ยังไง
งั้นเอางี้ครับคุณแม่ ผมจะลองไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่สาขากรุงเทพ ถ้าผมทำได้ คุณแม่ต้องให้ผมเปิดร้านนะครับ
ก็ได้ ถ้าหนูทำได้แม่ก็อนุญาต
ขอบคุณครับคุณแม่ แต่คุณแม่ห้ามบอกคนที่ร้านนะครับ ว่าผมเป็นลูก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเกรงครับ
ได้สิลูก ไม่มีปัญหา
เรื่องจริงเหรอคะ เขาเป็นลูกชายคุณจุ๋มจริงๆเหรอคะเนี่ย
จริงครับ
แล้วทำไมคุณเดี่ยวไม่บอกบีมล่ะคะ
ผมจะบอกหรือไม่บอก มันไม่สำคัญหรอกครับ รู้แค่ว่าตอนนี้ คุณไม่ใช่พนักงานของร้านนี้อีกแล้ว ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ลูก หัวหน้างานมีพระเดชแต่ไม่มีพระคุณแบบนี้ ร้านของฉันไม่ต้องการ
คุณจุ๋มบีมขอโทษค่ะคราวหลังบีมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะยกโทษให้บีมเถอะนะคะ
ไม่ การกระทำของเธอมันต่ำเกินไป ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจข้อหาทำร้ายร่างกายครับ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะบีมไปแล้วค่ะบีมไปแล้วค่ะเฮ้ยฉันจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ยไม่น่าเลยฉัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
ผมไม่เป็นไรครับคุณแม่
หนูก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันขอโทษแทนเขาด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณจุ๋มขอบคุณนะคะ